ชอบกินกับหอมแซ่บค่ะ พี่น้องคำใหญ่ๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะ ได้เมนูแซ่บๆง่ายๆอีกแล้วค่ะ เมนูสิ้นเดือนเนาะยำหอยดองนะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นใบมะกรูด หอม หอมแดงหอมแขกนะคะ ต้นหอมผักชี ขิงพริกซอยนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เนาะมาค่ะแซ่บๆน้ำกันเนาะหนูพูดชื่อหมดแล้วเนาะกลัวผิดพลาดเหมือนเมื่อวานนะเนาะที่สมองสั่งการผิดพลาดด้วยมันคือกระเจียวนะคะ จริงๆจะพูดว่ากระเจียว ปากไปกระเจี๊ยบด้วยจ้ะมาค่ะทุกคนโอ้ยน้ำลายแตกนี่หอยดองตัวใหญ่ๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวย มาอืมอืมร้อนเหงื่อแตกเมนูง่ายๆช่วงสิ้นเดือนนะจ๊ะแซ่บมีหลายคนนะคะ ถามมาเยอะมากว่าเหมยใช้ลิปสติกสีอะไรทำไมสวยติดทน อันนี้อันนี้หนูพูดจริงๆนะคะ หนูใช้ของพี่ตั้มมี่ค่ะ แบบเดียวกันเลย สวยจริงติดทนจริงค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะคะ ไว้มีเวลาก่อนอืมกระเจียวชอบกินสด มันหอม ตอนนี้มานั่งถ่ายคลิป ตอนเที่ยงเลยจ้ะข้าวเที่ยงละฮ้อนแห้ง ขออนุญาตที่ต้องใช้มือข้างหนึ่งเด้อจะกินส้อมก็ไม่ถนัดอืม มาก หอมขิงมากค่ะทุกคน จัดให้แบบครบสูตรเลยค่ะ ตามที่พี่ๆ เอฟ ซี ขอมาเนาะ ทั้งใบมะกรูด ทั้งตะไคร้ ทั้งขิง ทั้งหอม ทั้งพริกด้วยจ้ะ อืม ไม่ใช้ลิปชบาแบบพี่ตั้มมี่ด้วยจ้ะ แต่ไม่ชอบใช้ศูนย์สี่เนาะ ศูนย์สี่กับศูนย์หกนะคะ เป็นลิปชบาด้วยจ้ะ ที่พี่ตั้มมี่ ใช้อยู่เหมือนกันเนาะ นี่ โอ้ เสียงแอร์ก็ดังนะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ไม่เปิดแอร์ก็ไม่ได้เนาะ อืม นี่ค่ะ หอยดองตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เลือกยี่ห้อที่ ไม่เค็มแล้วก็ไม่เปรี้ยวจนเกินไปด้วยพี่น้อง กินแล้วก็แซ่บ อร่อย อืม จี๊ดขึ้นจมูก พริกลูกโดดน้ำ แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ายำหอยดองทรงเครื่อง กินกับแตงกวาเข้ามาก เมนูง่ายๆนะจ๊ะ คิดอะไรไม่ออกก็กินหอยดอง มีแต่หอยดองตัวใหญ่ๆค่ะ เบิ่ง ตัวใหญ่มาก สะใจแห้ง ต้องรีบกินด้วยจ้ะวันนี้พอดีว่ามีงานเนาะ แซ่บแห้ง ชอบกินกับหอมแซ่บ ค่ะ อืม อร่อยมาก ขิง นี่ค่ะพี่น้องคำใหญ่ๆเลยค่ะ อื้อหือ อร่อยมาก นี่ค่ะพี่น้อง เอาคำสุดท้ายเนาะ จุกๆแล้วกันเนาะ ขออภัยในความข้าวไม่หมดเลยแต่หอยดองหมดก่อน นี่ค่ะพี่น้อง คำสุดท้าย อืม ค่ะทุกคน เมนูวันนี้เนาะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ กินได้ ตลอดเนาะทำง่ายด้วยจ้ะพี่น้อง ยำหอยดองนะคะยำหอยดองทรงเครื่องเนาะ ค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เหมยลี่พาแซ่บด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย